สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเปิดปีโป้ง่ายๆนะคะ จะทำยังไงไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็เตรียมกิ๊บดำมาสองอันนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ขอให้เป็นกิ๊บดำนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็เอากิ๊บดำสองอันเนี่ยมาเสียบนะคะอันไหนก็ได้นะคะตรงนี้แล้วก็ดึงให้สุดนะคะจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เอาด้านไหนก็ได้นะคะด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้นะคะ สอดไปที่คำว่าเปิดที่เราจับกันปกติที่มันแงะไม่ออกค่ะเสียบไปแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะยากหน่อยนะพอน้องจะหลุด จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ เอามือจับแบบนี้แล้วก็หมุนขึ้นนะคะ หมุนขึ้นให้ตึง ตึงแล้วก็ นำตรงนี้นะคะ นี่ของเราหมุน หมุนขึ้นนะคะ นี่ก็จะเปิดค่อยๆเปิดแบบนี้นะคะ นี่ จะหมุนให้ดูอุ้ยน้องดังแก๊ปถ้าดังแก๊ปคือกาวเริ่มเปิดแล้วนะคะ นี่ก็จะเปิดแบบนี้นะคะจะหมุนให้ นี่ ให้มือหมุนนี่ได้แล้วค่ะจะกินให้ดู อืมอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะคะว่าได้หรือเปล่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย